บัณฑิตป้ายแดงด้วยค่ะ ไปทีละคนเลยใครก่อนพี่เพิร์ธก่อนละกันนะตรงกลาง
ครับ
ความรู้สึกเป็นยังไงบ้างคะหลังจากโอ้โหเป็นบัณฑิตจบแล้วค่ะ
ก็ดีใจมากครับ เพราะว่า 4 ปีนี้แบบเราทำงานด้วยแล้วก็เรียนด้วยครับ ก็ค่อนข้างที่จะ หนักพอสมควรแต่โชคดีที่มีเพื่อนคอย support ตลอดเวลาครับ รวมถึงอาจารย์ แล้วก็ทางมหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒครับที่คอยช่วยตลอดครับ ก็อยากจะขอบคุณมากๆ แล้วก็วันนี้ภูมิใจมากๆครับ แล้วก็มีแฟนคลับมาเยอะมากๆครับ ดีใจมากๆครับ
พี่เพิร์ธจบคณะอะไรเอกอะไร
คณะนวัตกรรมสื่อสารสังคมครับ เอกกำกับการแสดงครับ
กับ4 ปีที่ผ่านมามันมีความหนักขนาดไหนครับพี่เพิร์ธ
โอ้ยหนักมากครับ เพราะว่าช่วงปีหนึ่งจะหนักสุดครับ เพราะว่ามันมีทั้งเราต้องบินต่างประเทศมีอีเวนต์อีกอะครับ มันก็เลยจะหนักมากๆ
แต่ก็ผ่านมาได้
ทำได้ครับ
กับ
งั้นถามไปทีละ
ทีละคนดีกว่า
จะได้เข้าที อ่ะก็คือแล้วพ่อแม่ว่าไงคะตอนที่รู้ว่าเราเรียนจบ คุณพ่อคุณแม่ว่าไง
แม่ดีใจมากฮะ เพราะว่า แม่ก็ไม่คิดว่าเราจะเรียนจบได้ครับ เพราะด้วยตอนนั้นเราก็บ่นนะเป็นเด็กขี้บ่นว่าแบบโอ้ไม่ไหวแล้วอยาก drop แล้วอะไรแบบนี้ครับวันนี้แม่ก็ภูมิใจมาก
แปลว่าจริงๆมันมีช่วงเวลาที่รู้สึกว่า
ๆเยอะครับพี่ทุกปีเลยครับ ตั้งแต่ปีหนึ่ง
4 ปี 4 ปีคือมีอย่างนี้ตลอดเลยเหรอ
มีครับ เพราะว่ามันยอมรับเลยว่ามันทำงานหนักมากๆครับ แล้วก็เรียนแค่เรียนอย่างเดียวมันก็ค่อนข้างที่จะยากแล้วครับ
พอแม่รู้ว่าเออ แล้ววันนี้คุณแม่ มาด้วยไหม
มาครับเดี๋ยวมาตอนเย็น
แล้วคุณ แล้วอ่ะฟัง
ไม่กล้าเรียกเหรอวะ
เอเจเจเจ กลัวนางหลอกไงกลัวนางหลอกเมื่อกี้ไง
เอเจเจเจเรียกแฝดก็ได้ครับ
เออ
สองคนหายพร้อมกัน
โอเค ทั้งคู่เป็นยังไงบ้างเออ ไปก่อน
อ่ะขอ
เอเจก่อนทำมาเออ
เอเจก่อน
ครับครับ
จบคณะอะไร
ครับผม
เออ
ก็ผมจบนวัตกรรมสื่อสารสังคมเหมือนกันครับก็เป็นเอกการจัดการธุรกิจไซเบอร์ครับผมใช่ครับก็ ครับ
ไม่เรียนสาขา
ใช่ครับผมไม่เหมือน
ไม่เหมือน
ก็เอาจริงๆผมรู้สึกดีใจแล้วก็ภูมิใจกับตัวเองครับที่เราสามารถจบมาได้ครับก็เหมือนเพื่อนนะครับว่าเราก็ทำงานอะไรอย่างนี้ครับแล้วก็รู้สึกว่า ครับก็รู้สึกเหนื่อยครับแต่ว่าจริงๆแล้วเราผ่านมาได้ก็เพราะเพื่อนแล้วก็เพราะอาจารย์อะไรเงี้ยครับก็ช่วยๆกันก็ดีใจดีใจครับภูมิใจกับตัวเองครับว่า
อย่างเมื่อกี้เขาบอกว่ามีท้อเรามีไหม4 ปีแบบ
มีครับมีท้อบ้างครับก็คุยกับเจเจครับก็โหทำไมมันเหนื่อยอย่างนี้อะไรเงี้ยครับเราต้องทำงานไปด้วยต้องมาตามงานอีกอะไรเงี้ยครับไหนจะแบ่งเวลา ทั้งสองอย่างมันยากอะครับจริงๆเพราะตอนนั้นเราก็ตั้งแต่ปีหนึ่งปีสี่เหมือนกันอะไรเงี้ยครับก็ยากยากเลย
มีความคิดแบบเพิร์ธไหมว่าแบบเอ๊ะหรือว่าจะเบรกไว้ทำงานก่อนอะไรอย่างเงี้ย
มีครับ
ก็
มีในหัว <laughs>
มีบ่อยเลย
ใช่มีครับก็คุยกับเจว่าเอ้ยถ้าเกิดเรา drop อย่างเงี้ยมันจะสบายกว่าไหมค่อยๆเป็นค่อยๆไปอย่างเงี้ยครับแต่ว่าสุดท้ายแล้วเพื่อนก็บอกว่าเอ้ยไม่ต้อง drop หรอกก็เดี๋ยวช่วยอะไรเงี้ยครับแล้วก็เดี๋ยวอาจารย์ก็ช่วยก็ไปคุยกับอาจารย์ไปคุยกับเพื่อนเงี้ยครับก็ช่วยเหลือกันก็จนผ่านไปได้เงี้ยครับ
อะไรที่เป็นแรงที่แบบอ่ะโอเคลองสู้อีกครั้ง
ผมรู้สึกว่า เหมือนแบบไหนๆเราก็ได้เรียนแล้วครับก็ เต็มที่กับมันนะครับเหมือนแบบเพื่อนเราก็คอยช่วยเพื่อนก็ช่วยเหมือนเป่าหูเราด้วยแหละครับตอนแรกเราก็จะไม่เอาแล้วแต่เพื่อนก็ ขยันขยอเฮ้ยเราต้องเรียนเราต้องเรียนให้จบไปพร้อมกันจบไปพร้อมกันเลยก็รู้สึกว่าเฮ้ย ไหนๆก็มาแล้วก็ เอาให้สุดไปเลยอย่างเงี้ยครับ
วันนี้ก็คือจะฉลองกับเพื่อน
ครับผมก็
เออ
ฉลอง
คือเลี้ยงเพื่อนเลี้ยงเพื่อนเลยทั้งหมด
ครับ ก็อยากจะขอบคุณเพื่อนด้วย
เออ
ครับ
เลี้ยงไหมคะเลี้ยงเพื่อนไหมคะ
เพื่อนน่าจะเลี้ยงครับ
เออโอเค
อ้าวแต่เราไม่นี่นะ
หยอก
โอเคอ่ะเอเจอ่ะเอเจอ่ะเชื่อนะ
เจเจ
เจเจ
เอเจที่พูดอีกรอบ
เจเจบ้าง
เจเจ
อ่ะเจเจ
ก็
คณะอะไรยังไงคะ
รู้สึกดีใจจริงๆครับ เพราะว่า
เหมือนกัน
คือ มันก็หนีความดีใจไม่พ้นถ้าเกิดจะตอบอย่างอื่นมันก็ไม่ได้
เออ
เพราะว่าเราดีใจจริง ๆ เพราะว่าเราก็ไม่คิดว่าเราจะจบนะครับ เพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยก็ยอมรับเลยว่าเราก็แบบ เขาเรียกว่าอะไรอะลุ่มๆดอนๆแบบไม่ได้ตั้งใจอะไรขนาดนั้นแต่ก็ได้เพื่อนๆช่วยเพื่อนๆช่วยแล้วก็เพื่อนๆนี่คือกุญแจสำคัญเลย คือเป็นคนที่คอยขับเคลื่อนเราให้เราทำงานส่งอะไรอย่างนี้ใช่
เออ
ก็ขอบคุณเพื่อนๆจริงๆครับ แล้วก็ดีใจมากๆ แล้วก็ผมรู้สึกว่า AJ เนี่ยก็เป็นอีกคนหนึ่งที่ทำให้เราสู้ครับเพราะว่าคือผมเห็น AJ เขาเป็นคนตั้งใจเรียน แล้วผมก็เห็นว่าเอ้ย AJ ยังตั้งใจเรียนเลยผมก็แบบ
แล้วผม
เราบ้างดีวะเราต้องทำได้ดิถ้า AJ ทำได้เราก็ทำได้
เออ
และอีกอย่างหนึ่งก็คือกลัวเพิร์ธเหงา ถ้าเกิดจบคนเดียวนี่เหงาแล้วเนี่ย
เออเพิร์ธเหรอ
นี่มีคิดถึงเพื่อนด้วย
ไม่ คำถามคือสรุปเจเจคณะอะไรนะ
คณะเดียวกัน
อ๋อ
ก็เลยไม่พูดคณะเดียวกัน
กลัวเพิร์ธเหงา
ใช่
จริงตอนแรกเมื่อเช้าก็บอกว่าสมมติถ้าไม่มีสองคนนี้จบกับกูเหงาแน่ๆเลย
อ๋อ คือรับปริญญาพร้อมกันไม่ได้อยู่ในคณะ
คือไม่ได้ทำเพื่อตัวเองเลยทำเพื่อเพิร์ธ
อ๋อเหรอตาย
กลัวเพื่อนเหงา
ต้องรักเพื่อนคนนี้มากนะ
กลัวเพื่อนเหงาเป็นคนรักเพื่อน
เธอต้องเลี้ยงเจเจนะคะ
ใช่
เออที่เขาแบบยอมไม่มา
เขาอยู่คอนอะ
อะไรอะไรอ่ะ
อ่ะเมื่อกี้ที่บอกว่าแบบบอกว่าอ่ะขอเอเจด้วยที่ทำให้แบบเรานี่บอกอะไรเขาไหมคะวันที่เราเรียนจบแล้ว
ก็ขอบคุณมากๆครับ เพราะว่า AJ เนี่ยจะเป็นคนขยันมากกว่าผม ผมจะเป็นคนแบบชิวๆไม่อะไรแต่ AJ จะเป็นคนคอยตามงาน เฮ้ย ส่งงานนี้หรือยังทำงานนี้หรือยัง เฮ้ยมันมีเข้าไปเช็คชื่ออันนี้นะ อันนี้นะ เดี๋ยวไม่ผ่านนะ อาจารย์
ตามอะไรอย่างเงี้ย
แล้วเวลาเช็คชื่อนี่แบบสลับกัน
เออเคยปะเคยปะ
เวลาเช็คชื่อก็ให้เอเจเข้าไปเขียนให้ หรือเวลาเปิดกล้องเรียนออนไลน์ช่วงโควิดที่ผ่านมาก็หน้าคนเดียว
แต่เราเรียนด้วย
อันนี้เรื่องจริงปะเนี่ย
เนี่ยเราก็ไปเฉลยหมดแล้วว่า
เราเรียนด้วยกัน
เราตั้งใจ
ทวงอาจารย์ทวงเปียดคืนแล้วนะครับจริง
เราตั้งใจเปล่าผมเอง
หยอกหยอกหยอก
หยอกเล่น
อย่างนี้แปลว่าเป็นอย่างนี้ว่าเอเจก็คืออยากที่จะให้เจเจจบพร้อมกัน
ใช่อยู่แล้วครับเหมือนแบบผมตั้งใจ คืออันนั้นเขาก็ชิลไปผมก็ต้องคอยแบบว่าใช่ปากเปียกปากแฉะอยู่ครับจริงๆนะอันนี้พูดกันตรง
ก็ภูมิใจนะแบบพากันจบ
ภูมิใจครับก็ดีใจครับไปพร้อมกันจบพร้อมกันเลยครับ
วางแผนสามคนวางแผนยังไงต่อจากนี้คะเรียนจบแล้วจะเรียนต่อจะลุยงานหรือจะไปทำอะไร
คือเพิร์ธก่อน
จริงๆอันนี้เพิ่งจบมาก็อยากจะโฟกัสกับงานนะครับอาจจะเรื่องเพลงเรื่องการแสดงมากขึ้นนะแต่จริงๆอะสนใจอยากเรียนต่อเกี่ยวกับพวกดุริยางค์ครับแต่ยังไม่มีข้อมูลว่าต้องไปทำยังไงบ้าง
ทำไมอยากข้ามไปไกลดุริยางค์เลยอ่ะ
จริงๆถ้าเท้าความกลับไปก่อนคืออยากเรียนดุริยางค์ตั้งแต่เด็กครับ แต่โชคพัดไปพัดมาก็มาเรียนครับ
ลมแรงไป
ภูมิใจ
ตายแล้ว
ลมแรงไปนิดนึง
ลมแรงไปหน่อย
ไกลมากเหมือนกันกับการเป็นกำกับแล้ว
เอออ่ะเจเจเจแล้วครับแข่งยังไงบ้าง
คือของผมสองคนก็เขาเรียกว่าอะไรครับ ก็มีคุยกับแม่ไว้บ้างครับว่าคุณแม่ก็อยากให้เรียนต่อ อยากให้เรียนต่อแต่แบบผมก็บอกว่าขอทำงานก่อน แต่ถามว่ามีคิดไว้ไหมก็มีครับใช่มี
ครับผมก็เหมือนเจเจครับก็เราคุยกันกับแม่แล้วก็เจเจเลยว่าเอ้ยถ้าเกิดเราเรียนต่อเราจะด้านไหนดี แล้วผมรู้สึกว่าเราด้วยความที่อยากแบบมีธุรกิจแล้วก็อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เราเรียนมาสายนี้แล้วถ้าเราไปต่อพวกเกี่ยวกับบริหารมันก็น่าจะดีครับเพราะว่าเหมือนเราคิดวางแผนไปแล้วว่า เราอาจจะมีแผนที่จะเปิดบริษัทหรือไม่รู้อะไรเงี้ยก็คุยกันไปก่อน แต่ว่าตอนนี้นะตอนนี้ก็น่าจะโฟกัสเรื่องงานก่อนครับ
กับ AJJ เรารู้มาว่าแบบอีกหนึ่งกำลังใจสำคัญที่แบบทำให้เรียนจบวันนี้ได้คือคุณแม่เลย
โอ้โหแน่นอนครับถ้าคนนั้นปากเปียกปากแฉะมากที่สุดก็คือน่าจะเป็นคุณแม่
ใช่
คุณแม่นี่ช่วยเยอะจริงๆครับ
ทำให้เราสู้แบบให้เรียนจบเอาหน่อยลูกอะไรเงี้ยใช่
ก็คอยให้กำลังใจ
แม่บอกอะไรนะคะเอาวันที่แบบเฮ้ยจะไม่ไหวละแม่บอกว่าอะไร
แม่บอกว่าถ้ามึงไม่จบนะมึงหัวแตกหยอกหยอก
พี่ชอบเจเจเออพี่ชอบเจเจ
ก็คือแม่ก็จะมีว่าบ้างครับแม่ก็จะคอยเตือนอะไรอย่างเงี้ยก็คอยว่าแล้วช่วงแรกครับ แต่ว่าหลังๆก็แม่ก็จะคอยให้กำลังใจครับเพราะแม่ก็รู้ว่าเอ้ยเราก็เหนื่อยเพราะเราก็บ่นกับแม่อะไรอย่างเงี้ย
เออ
ใช่
ไม่ได้หมดแล้วเลย
รู้ด้วย
ว้ายเออ
แล้วพอวันที่แบบว่าเออเรียนจบแล้วแม่ว่ายังไง ไม่หัวไม่แตกแล้วลูก
ผมไม่แตก
แม่ดีใจครับแม่ยังเนี่ยเดี๋ยวโทรมายังไลน์มาบอกอุ้ยดีใจมากเลยจบแล้วอะไรอย่างเงี้ยครับก็ ใช่แม่ก็อวยพรอวยพรครับ อวยพรว่ามีความสุขนะขอให้ประสบความสำเร็จอะไรอย่างเงี้ยครับ
เจเจถามแม่ว่าพรว่าไงบ้างครับ
แม่ก็บอกว่า
ดีนะมึงก็
เฮ้ยทำไมไม่เหมือนกันแล้วก็อยู่ด้วยกันนะ
คือคนละลายเนาะ
คนละลาย
ใช้ลายกันลายคนละอันกันเอออะฝากบอกน้องๆที่แบบว่าเอ้ยแบบบางทีเขาอาจจะมีช่วงเวลาที่ท้อเหมือนเราแบบทำงานไปด้วยเรียนไปด้วยหรือแบบ
เจเจเรียนเก่งสุดไป
ไปเชิญ
นี่
โอ้ย
เป็นความหวังของคุณแม่
ได้
เจเจ
ผมก็อยากฝากน้องๆนะครับว่า อยากให้น้องๆเนี่ยลองทำอะไรหลาย ๆ อย่างไปก่อน แล้วเราก็จะเจอเองครับว่าเราชอบอะไรแล้วเราก็เรียนในสิ่งที่เราถนัดแล้วมันจะมีความสุข แล้วก็ทำให้เราเรียนได้อย่างมีความสุขแล้วมันก็จะทำให้ผลลัพธ์ออกมาดีมากๆครับใช่ครับ
อุ้ย
ตอบดี
เมื่อกี้คือเจเจใช่ไหม
เมื่อกี้
ไม่ใช่เจเจใช่ไหม
เมื่อกี้คือ AJ
โอเค
ผมยืมพลัง energy ของ
ตอนสัมภาษณ์จดสคริปต์อยู่
อันนี้เชื่อนะมึง
เอเจก่อนครับ
ครับผมก็อยากจะฝากน้องๆทุกคนนะครับ ก็ตั้งใจครับมันเป็นเหมือนครั้งหนึ่งในชีวิตครับผมก็พยายามตั้งใจไม่ว่าจะเป็นเรื่องเรียนหรือว่าเรื่องเพื่อนนะครับ ก็มันเป็นสังคมที่แบบว่าสังคมใหม่ๆสำหรับเด็กๆที่เพิ่งเข้ามาเนี่ยก็อยากจะให้น้องๆตั้งใจนะครับมันไม่ได้ยากเกินความสามารถของเราหรอกถ้าเราตั้งใจจริงๆ
อ่ะปิดท้าย
ปิดท้ายนี่คือสุด
โอ้โห
เออคาดหวัง
ก็เป็นกำลังใจให้ทุกคนครับ เพราะว่าพยายามทำในสิ่งที่เราชอบนะเลือกคณะในสิ่งที่ชอบครับแล้วเราจะทำมันออกมาได้ดีครับ สุดท้ายแล้วความเพียรพยายามทุกอย่างมันจะประสบความสำเร็จได้ครับ ก็เป็นกำลังใจให้ครับ
โอเคค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากครับพี่ผม
คอนเกนนะคะยินดีด้วยค่ะแต่พี่เพิร์ลไม่ได้เลือกคณะที่ตัวเองชอบนะ
ไม่เป็นไรครับตอนสัมภาษณ์เราก็
ได้เลย
แต่ก็ทำได้ เดี๋ยวขอถ่ายรูปนอก